สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่นีออนนะคะ แล้วก็น้องคินคินนะคะ จากเพจ Talk to me ค่ะ วันนี้นีออนอยู่ที่ร้าน Little Store นะคะ ใจกลางเอกมัยเลยค่ะทุกคน นอกจากของจะเยอะแล้ว ที่นี่ยังเป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามมาเลยค่ะ มากันที่โซนแรกนะคะทุกคนเรียกได้ว่าโซนนี้นะคะออนบอกเลยว่าคุณแม่ทุกคนจะต้องมีของสิ่งนี้นะคะ ขาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะ baby นะคะที่เพิ่งแรกคลอดนะคะนี่เลย ที่นี่นะคะ Little Store เขามีแบบแบรนด์ผ้าอ้อมที่เรียกว่าออนชอบที่สุดแล้วนะคะ 3 แบรนด์ไม่ว่าจะเป็นแบบ Baby and Co นะคะ Granny Ben นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Saison ค่ะ มาที่โซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เรียกได้ว่ามีหลากหลายคุณแม่ได้เลือกกันเลย ในส่วนของเครื่องปั๊มนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายรุ่นหลายแบบที่คุณแม่เลือกใช้ได้ หรือว่าจะเป็นเครื่องอบ UV นะคะ แบบพกพานะคะ เอาไปต่างจังหวัดด้วยได้นะคะ ไม่ต้องพกเครื่องใหญ่ไปให้เหนื่อยนะคะ รถเข็นนะคะ หรือว่าคาร์ซีทที่นี่ก็มีให้เลือกช็อปแบบไม่อั้นเลยนะคะ หลากหลายแบรนด์ด้วยกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาจะมีรถเข็นยี่ห้อ Bugaboo ค่ะทุกคน หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ แต่ว่ายังไม่มีช่องทางจำหน่ายในไทยที่อย่างเป็นทางการ มาช็อปที่นี่ได้นะคะ Little Store นะคะ ที่นี่มี Bugaboo วางขายด้วยค่ะ น่ารักมากเลยแก้วหัดดื่มนะคะ ขวดนม แล้วก็จะมีพวกผ้าเปียกนะคะต่างๆ โซนนี้นีออนก็อยู่กับคินคินนะคะ คินคินก็คือชอบกินขนมมาก แล้วก็คือที่เนี่ยก็มีขนมให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Organic Puff นะคะ มีตั้งแต่สำหรับแบบเด็กหัดกิน 6 เดือนขึ้นไปจนถึงเด็กโตหน่อยนะคะ มาร้านแม่และเด็กนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือของเล่นของลูกนั่นเองค่ะ แต่ของเล่นที่เนี่ยเขาไม่เหมือนที่อื่นนะคะ เพราะว่าของเล่นที่เนี่ยเขาเน้นของเล่นที่เสริมพัฒนาการของเด็กอย่างแท้ทรูค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบของเล่นที่ทำจากไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นของเล่นเสริมตามพัฒนาการต่างๆ ตามความเหมาะสมนะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีส่วนของ experience room นะคะ ที่คุณแม่เนี่ยสามารถแบบเดินเข้าไปดูแล้วคือมันเป็นแบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นโซนจำลองเนอะว่าถ้าเราแบบทำห้องของ baby แล้วเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง แบบว่าจะเป็นคอกเอยแบบ เตียงนอนลูกเอยเก้าอี้นั่งให้นมเอยนะคะ แบบเหมือนเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเฮ้ยเราควรมีอะไรบ้าง เวลาเราคลอดลูกไปแล้วจัดห้องของลูก คือแบบคิดมาแล้วทุก detail ค่ะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากสัมผัสกับมิติใหม่นะคะ ประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้นะคะ สามารถมาได้เลยที่หน้าร้านนะคะ ครบจบที่เดียวทั้งร้านขายของนะคะ ทั้งคาเฟ่นะคะ ทั้งโซน playground ของลูกค่ะ เรียกได้ว่ามิติที่นี่นะคะ เป็นได้มากกว่าแค่ร้านขายของแม่และเด็กค่ะ พบกันได้นะคะที่ Little Store เอกมัยซอย 4 ค่ะ